ลูกในวัย สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสี่ เดือน หรือวัยเริ่มเรียนชั้นอนุบาล เป็นช่วงวัยที่ลูกสนุกกับการเป็นตัวของตัวเอง เริ่มฉายแววความสามารถที่แตกต่างหลากหลาย รวมทั้งแสดงความรู้สึกนึกคิดออกมาได้เก่งขึ้น นอกจากนี้ลูกยังมีพัฒนาการด้านต่างๆ ที่รอให้เราช่วยกระตุ้น และส่งเสริมให้เขาเติบโตสมวัยด้วยล่ะค่ะ
พัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว
ลูกน้อยวัย สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสี่ เดือน เริ่มกระโดดสองเท้าพร้อมกัน ไปทางด้านข้าง และถอยหลังได้แล้ว ลองชวนลูกมากระโดดไปทางด้านซ้าย ด้านขวา ถอยหลังไปด้วยกัน โดยยืนตรงข้ามกับลูกและจับมือเขาไว้ พร้อมกับบอกว่า กระโดดไปทางซ้าย กระโดดไปทางขวา กระโดดถอยหลัง พร้อมกับประคองมือลูก ให้กระโดดไปในทิศทางตามที่บอก เมื่อลูกทำได้คล่อง ลองชวนลูกเล่นกระโดดให้สนุกขึ้น โดยการเพิ่มการกระโดดมาข้างหน้า หรือเป็นจังหวะตามเพลง ก็สนุก แถมได้ออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะ
แมนยูครับ ตอนนี้เราจะมากระโดดไปข้างหลังแล้วก็มาข้างหน้านะคะ
ใช่
เอาเท้าชิดกันเหมือนเดิมเลยครับ กระโดดสองเท้าพร้อมกันนะคะ ไปข้างหลังก่อนนะ แล้วก็มาข้างหน้า เริ่มเลยครับ หนึ่ง สอง สาม เท้าชิดกัน หนึ่ง สอง สาม หน้า หลัง หน้า หลัง ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ข้างหน้า ไปข้างหลัง ซ้าย ขวา มาข้างหน้า ไปข้างหลัง มาข้างหน้า ไปข้างหลัง มาข้างหน้า เก่งมากค่ะ เยี่ยมเลย
พัฒนาการด้านการใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กและสติปัญญา
ลูกรักวัย สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสี่ เดือน พร้อมที่จะประกอบชิ้นส่วนของรูปภาพที่ตัดออกมาเป็นส่วนๆ หรือตัวต่อจิ๊กซอว์ได้อย่างน้อย แปด ชิ้นแล้ว ลองวางตัวต่อจิ๊กซอว์ให้แยกออกจากกัน คละชิ้นส่วนให้กระจายตรงหน้าลูก ให้ลูกสังเกตดูก่อน จากนั้นช่วยลูกต่อเป็นภาพให้เหมือนเดิม เทคนิคพิเศษ ถ้าในช่วงแรกๆเจ้าตัวเล็กยังทำได้ไม่เก่ง ให้เราลองแยกภาพออกจากกัน โดยการให้ชิ้นส่วนอยู่ในตำแหน่งเดิม แต่ขยายออกให้ห่างๆกัน แล้วต่อกลับเข้ามา แล้วเปลี่ยนเป็นสลับตำแหน่งภาพจากบนมาล่าง หรือฝั่งซ้ายไปขวา แล้วช่วยกันต่อกับลูกให้เป็นภาพเหมือนเดิม และสุดท้ายค่อยเพิ่มความยากให้สนุกขึ้น โดยการคละชิ้นส่วนของภาพทั้งหมด หรือเพิ่มจำนวนชิ้นให้ท้าทายยิ่งขึ้นค่ะ
เริ่มกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยครับ
เริ่มยังไงครับสอนแม่ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยว
อ๋อมันเป็นตัวเลขใช่ไหม
อืม
เราต้องเริ่มตามลำดับไหม
หนูใส่ไม่เป็นอ่ะอืม
อ่าอันนี้เลขอะไรครับ
เรียกลูกสาม
อันนี้
ไม่เนี่ยนี่
โอ้ได้แล้วหนึ่งอัน
คราวนี้ก็เป็นเลขสาม
โอเค อันนี้หรือเปล่านะ น่าจะอันนี้มั้ง
ตัวความจริงมันกับเลขหกแล้วมันกลับมาแบบนี้ค่ะ
ใช่ อ่ะงั้นหาอะไรที่เหมือนเลขเก้าอีกอันมันต้องเป็นเลขหกแน่ๆเลยใช่ไหมเอ๊ใช่แล้วเก่งมาก
กลับมาก็เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งแล้วสุดท้ายก็คือ
แล้ว
เย้ เก่งจังเลยโชว์ให้พี่ดูโชว์ให้พี่ดูพี่ดูสิคะ
พัฒนาการด้านการเข้าใจภาษา
ลูกรักวัย สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสี่ เดือน จะเลือกรูปภาพที่แสดงเวลากลางวันกลางคืนได้แล้ว ลองหารูปภาพที่แสดงเวลากลางวันและกลางคืน อย่างละหนึ่งรูปให้ลูกดู จะเป็นภาพวาดหรือรูปถ่ายก็ได้ พร้อมกับชวนลูกคุยถึงรูปกลางวัน กลางคืนทีละรูป จากนั้นลองถามเพื่อทวนความเข้าใจ ให้ลูกชี้ทีละภาพ ถ้ายังไม่ถูกต้อง ให้จับมือลูกชี้ พร้อมกับย้ำชื่อแต่ละภาพ จนลูกชี้ภาพกลางวันกลางคืนได้อย่างถูกต้องค่ะ อย่าลืมฝึกให้ลูกรู้จักกลางวันกลางคืนตามเวลาจริง เพื่อเพิ่มเติมให้เขาเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
แมนยูครับรูปอะไรครับเนี่ยพี่ร็อกกี้วาดรูปอะไรให้เนี่ยหนูเห็นอะไรบ้างคะในรูปนี้
หนูเห็นก้อนเมฆท้องฟ้า
เนี่ย ก้อนเมฆท้องฟ้า
ก็นกแล้วก็
นก
ภูเขาแล้วก็น้ำแล้วก็หญ้า
แล้วรูปนี้ล่ะคะพี่ร็อกกี้วาดรูปอะไรให้น้องนะ
เห็นพระจันทร์
พระจันทร์อะไรครับ
เห็นก้อนเมฆดำ
ก้อนเมฆสีดำ
แล้วก็เห็นหมาป่าแล้วก็เห็นนกคู่
สองรูปนี้นี่อันไหนกลางวันกลางคืนนะคะ
กลางวัน
กลางวันนี่แหละกลางคืน
กลางคืน กลางวันกลางคืน
เก่งมากเลยครับ
พัฒนาการด้านการใช้ภาษา
ลูกรักวัย สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสี่ เดือนจะตอบคำถามได้ถูกต้องเมื่อถูกถามว่าถ้ารู้สึกร้อน ไม่สบาย หิว จะทำอย่างไร คุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยกันกระตุ้นพัฒนาการด้านนี้ด้วยการพูดคุยและฝึกลูกในทุกๆวัน เมื่อลูกมาบอกความต้องการเช่น หิว ร้อน หรือปวดหัวให้ฟัง ให้เราถามลูกว่า แล้วหนูจะทำยังไงดี เพื่อกระตุ้นให้ลูกคิดก่อน ถ้าลูกยังตอบไม่ได้ ให้พูดอธิบายเช่น ถ้าหนูหิวน้ำต้องไปดื่มน้ำ หรือถ้าหนูร้อน หนูต้องไปอาบน้ำหรือเปิดพัดลม ถ้าหนูปวดหัวก็ต้องกินยาหรือไปหาหมอนะคะ มันชวนลูกพูดคุยและกระตุ้นให้เขาตอบคำถามในสถานการณ์อื่นๆเพิ่มเติม เช่น เก็บของผู้อื่นได้จะทำยังไง ถ้าเห็นเพื่อนหกล้มจะทำยังไง หรือเห็นขยะตกที่พื้นจะทำยังไง ถ้าลูกยังตอบไม่ได้หรือไม่เข้าใจ ให้สอนวิธีที่ถูกต้องเหมาะสมให้กับเขาค่ะ
แมนยูครับ
อะไรครับแม่
ถ้าแมนยูรู้สึกหิวแมนยูทำยังไงครับลูก
กินครับ
ทำกับข้าวกินเองเป็นหรือยังนะ
ไม่เป็นครับ
แล้วถ้าแมนยูรู้สึกปวดหัว ไม่สบาย จะทำยังไงครับ
เออเออเออกินยา
ถ้าปวดหัวไม่สบาย
ครับ
กินยา กินยาเองได้ไหมครับ
ครับ
ไม่ได้แล้วต้องทำยังไงครับ
ทำไม ป้อนครับ
ให้แม่ป้อนยาใช่ครับ ดีมากเลยมีอะไรมาบอกคุณแม่ก่อนนะ
ป้อนครับ
อย่ากินยาเองนะคะ
ค่ะ
ถ้าไปวิ่งเล่นแล้วหกล้ม เข่าถลอกเลยนะแมนยูทำยังไงครับ
ก็ ก็ทายาครับ
ทายา ทาเองได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ต้องทำยังไงครับ
ต้องให้แม่ทำให้ครับ
เออให้คุณแม่ทำให้นะ
<laughs>
พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตัวเองและสังคม
ลูกรักวัย สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสี่ เดือน เริ่มทำความสะอาดตนเองหลังจากขับถ่ายได้แล้ว เทคนิคฝึกลูกให้ล้างก้นเองง่ายๆ โดยอธิบายถึงขั้นตอนการล้างให้ลูกฟังก่อน แล้วลองทำให้ดูเป็นตัวอย่าง และสลับให้เขาทำเองบ้าง หากลูกยังทำไม่เก่ง ให้เราช่วยจับมือข้างที่ถนัดของลูก ให้ถือสายฉีดชำระ หรือใช้ขันน้ำราดน้ำที่ก้น แล้วล้างก้นจนสะอาด และเช็ดก้นให้แห้ง สอนเพิ่มเติมให้ลูกรู้จักตักน้ำราดโถส้วมหรือกดชักโครกทำความสะอาดส้วมให้เรียบร้อย และล้างมือให้สะอาดทุกๆครั้งนะคะ
หลังจากเราอึอึเสร็จแล้วนะครับหนูก็ โอเค
เออเสร็จแล้วครับแม่
นี่นะครับ เราก็ใช้สายยางนะครับ ฉีดนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ากางขานิดนึงครับ โอเค ฉ
ฉีดฉีดจีริงๆนะ
ด หนูลองทำเองครับ อ่าฉีดนะครับ แล้วก็อีกมือหนึ่งล้างก้น มือหนึ่งล้าง โอเค อ่าก็เอาทิชชู่ซับนะครับให้แห้ง
เช็ดทิชชู่สามแผ่นเลยเหรอ
ใช่ครับให้มันแห้งนะครับแล้วทิ้งที่ไหนเช็ดเสร็จแล้วทิ้งที่ไหนครับ โอเคเมื่อกี้นี้เราล้างก้นแล้วเราเช็ดก้นแห้งแล้วเราก็ไปล้างมือกันนะครับ ถูแบบนี้นะครับตามนิ้วด้วยทุกนิ้วเลย เป็นเวลาเท่าไหร่นะ
ล้างมือ มีเวลา
จนกว่าจะร้องเพลง Happy Birthday จบก็จะสะอาด
สอ ง
นอกจากการหมั่นสังเกตและส่งเสริมพัฒนาการตามวัยของลูกอย่างสม่ำเสมอแล้ว การหากิจกรรมที่ลูกสนใจตามวัย เช่น งานศิลปะ เล่นกีฬา หรือดนตรี ก็ช่วยส่งเสริมศักยภาพของลูก และเป็นตัวช่วยสำคัญในการฝึกฝนทักษะต่างๆ ทั้งทางร่างกาย จิตใจ และเสริมจินตนาการ ให้ลูกมีพัฒนาการที่ดียิ่งขึ้นอย่างเป็นลำดับค่ะ